เก้าแสนนะเก้าแสนนะ
ตายแล้ว
ได้ไหม
เออตายแล้วตายแล้ว ไอ้ไอ้กูเข้าไปข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเลือกก่อนเลือกเองอะไรเนี่ย How much
อันนี้แพงนะคะ
อันนี้แพ้
อันนี้แพงนะคะดูหน้าตากูไม่มีปัญญาซื้อเด๋
สวย
ทักกูตลอดเลยจะให้กูซื้อละสิตังกูหมดแล้วค่ะกระเทยเท่ากับลำไยมันพบลูกสาวแม่แขกวันนี้กูแต่งตัวเข้าตีนถังขยะ เหมือนไหมส่วนอุ๊ยน้องมาขายข้าวแกงเหรอคะ
ไหนแม่บอกว่าแต่งตัวเบาๆ
เขาเบาแล้วไงก็เดี๋ยวมาซื้อชุดที่นี่ใส่เอา สวัสดีนะคะอันนี้นะคะน้องล้านนาค่ะจาก
Miss Grand Pageant Insider รู้ลึกรู้จริงเรื่อง Miss Grand รู้เรื่องคนอื่นหมดยกเว้นตัวเอง
ยังเข้าไปข้างในวันนี้มาเวียดนามเราก็ต้องเที่ยวตลาดไปค่ะอะไรนะเบนถำเบนถำใหญ่ ไปสิ่งแรกที่เราจะมาซื้อก็คืออะไรรู้ไหมล้านนา
อะไรแม่
แม่มาซื้อผ้า
เดี๋ยวได้
เสื้อนี้สีเขียวมิสแกรน
เดี๋ยว
กูจะโดนด่าปะ
ไม่เดี๋ยวจะเหมือนแถวลพบุรีที่ว่าเขามาว่ากระเทยที่เป็นกระสืออะแม่ อันนี้เหมาะกับแม่มาก
กูไม่ใช่เอแคร์จือปากนะ รู้สึกอุ่นใจแล้วล่ะเขาเตรียมพร้อมไว้ขนาดนี้
แม่ถ้าแม่ไปยืนเนี่ยนะ
เออ
ต้นคริสต์มาส
เหมือนไหม
แม่ก็พ่นออกแล้วพ่นไฟออกปาก
สินจ่าเวียดนาม
คุณท้ายดีมากคุณท้ายสวย
อ่าคนไทยสวย
ของดี
ของดีแล้วนี่สวยไหม
สวย
สวยไหม
คุณพี่ยังไงอ่ะทำไมคุณพี่ต้องช็อตใหม่อ่ะ
คุณท้ายสวยคุณท้ายน่ารัก
คนไทยสวยคนไทยน่ารักอ่ะแล้วอีนี่สวยไหมคนนี้สวยไหมคนนี้
ไม่ จริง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 
สวยเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
จริงๆเขาก็อวยเพื่อให้ซื้อของเขาไงเขาก็เลยสวยหมด คน
big size มีไหม big size
มี ตัวเล็กตัวใหญ่อัดมี
เอ
อ่าตัวเล็กตัวใหญ่มี
อ
confirm คุณวีทเหมือนที่กูซื้อเลยชุดเนี้ย <laughs> ที่กูใส่วันแรกอะรู้อย่างงี้กูมาซื้อที่นี่ก็ได้ปะ
ก็ได้ข่าวว่าซื้อมากลัวมันเหมือนคนอื่นไม่ใช่หรอ
เออแล้วกูก็เอามาติดดูติดนี่ตัวเล็ก
ตัวเล็กเอวยี่สิบสี่เท่าแม่เลย
เออตาถึงนะ
อันนี้หวานใส่แล้วหวาน
ใส่แล้วหวานก็กลับ ฮะ
ทำไมไม่มีแขกรับเชิญคนไหนเขารักเธอเลยล่ะ
คนดีๆเขาไม่มาอยู่รวมกันหรอกค่ะ
ฝนตกขี้หมูไหล
คนอยู่ตรงนี้ มึงมึงตอนแรกดูว่าสองหมื่นไปไปมามาหกแสน
I have blue color blue
อ่ามี blue color ด้วยมีหลายสี
อ๋อ
อีร้านนาจะซื้อไปทำไมรู้ปะตัดแขนออกเป็นบาเดียว
เออ
เออแล้วใส่บาเดียว
หกแสนก็ประมาณแปดร้อยบาท
ก็มวยนี่ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงเหรอ
ฮะแปดร้อยบาทเธอแปดร้อยเอง
เลิศเหรอ
เออ
แม่ก็ฉีดยาเนาะ
เออก็เอาสีใส่ไปวันนี้ไง เออ
เออนะเอ
เออ
อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมา
ชีบอกยังไม่ดู
เธอฉันใส่เออใส่ไปก็น่าจะรอดปลอดภัยอยู่นะ
เออเรารอดนะ ตอนนี้เรามาร้านเพชรร้านทองนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะซื้ออะไร earring big size มีไหม
พี่สาวหนึ่ง นั่งนั่งนั่ง
เออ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 
นั่งดีๆนะแล้วของเขาหัก
แค่ ซอสสองได้ไหมเอายาวๆยาวๆลองลองลอง
หักไม่ได้นะ
no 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 no
ลอง
ลอง I don't like ค่ะไม่ชอบ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาค่ะ
คนเวียดนามทำไมพูดไทยได้เก่งจัง
นิดหน่อยอ่ะ
มีผัวคนไทยใช่ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อมีผัวนิด
นิดหน่อย
<laughs> ไม่กี่คน
แกล้งเขานะ
มีผัวเอาเอาสร้อยข้อมือดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
Necklace necklace
เออเออเออเท่าไหร่
ไอ้นี่อ่ะ
เออไอ้นี่เหรอเอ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 อได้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 
อันนี้เหรอ เออเออเออ หรือว่าแม่จะใส่ลูกประคำเป็นพระฤาษี
นี่
อย่าสิพี่วัดใส่อยู่เส้นหนึ่งนะ
จริงเหรอ
เออฉันเห็นอยู่
นี่นี่นี่
อ่าอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้สวย
ไอ้นี่สี่แสนสี่แสนคนดอง
สี่แสนหกร้อยบาทลดได้อีกไหม
อันนี้ซื้อเยอะซื้อเยอะแล้วดิ
โอ้ย ซื้อเยอะลดอีกให้กูใส่ตั้งแต่ข้อมือถึงหัวไหล่เลยไหม เอาไหม
แม่มีไซส์ให้ได้ไหมใส่
อันนี้โอเค
อุ้ยได้
ได้ปะ
ตายแล้วนี่อันนี้โอเค
ตายแล้วอ่ะ
โอ้ยตายแล้ววะ
ไม่ตาย
ไม่ตายนะคะ
ไม่ตาย
เพราะว่าจะไม่มีไซส์มาที่นี่มีไซส์ยินดีกับแม่ด้วย
เพราะว่าไซส์เล็กเขาซื้อไปหมดแล้วนะคะ <laughs> เลิศ
พี่สาวสวยอ่ะ
อ่ะสวยเหรอ
เอ อ
สวย
ขอบคุณค่ะ
สวยมา
ฉีดยาแล้วสะโพกบวมแล้วว่า
ฉีดยาเกี่ยวโอ้ ลดหน่อยนะ
อ่าลอตเลย
นี่เขา
ให้
จากหนึ่ง
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านลอตอีก
เหลือ
เก้าแสน
เก้าแสนห้า
เก้าเก้าแสนห้า
เก้าแสนเก้าแสน
เก้าแสนนะเก้าแสนนะโอ้ยตายโอเคใช่ไหมไม่ตายแล้วตายไหมแล้วตายแล้วตายแล้วว่ายตายแล้วอ่ะก็เอาไปสองเส้นเออนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค โอโอเคเอาตายแล้ว ตายแล้ว
ขนาดแม่ค้าเวียดนามยังบอกว่าตายแล้ว
ตายแล้ว <laughs> ว่ายตายแล้ว
โอ้ยพันสี่ร้อยบาทเลยนะเนี่ย
กูซื้อแพงกว่านี้
ขายถูกชินชินไม่โกหกอ่ะ
จริงนะถ้าเจอร้านถูกกว่านี้กลับมาด่านะ
ชิน ขายถูก
เออ
บัฟละหนึ่ง
ไทยแลนด์ถูก same same Việt Nam hả?
เอา same same
เออ
Rẻ
แหละ
แหล่แล้ว
Rẻ
ไม่ ลด
Rẻ
แหล่แล้วหนึ่งอ่ะ
Hai
โอเคค่ะ
เฮ้ยยังไม่พอนั่นห้า
One more
อ๋อ
ยังยังอันนี้ห้าแสน
ห้าแสน
ลืม
เริ่ม
เดี๋ยวกูโดนแม่ค้าด่าสับแหล่ <laughs> ลด
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันน้ำมาใหม่อะ
มา
วันน้ำมาใหม่
อืม
เก้าแสน
มาครั้งเดียวพอ เออ bye bye ขายได้แล้วไล่กูเลย โอเค ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นคนสวย สวยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
โอ้ย เอฟ ซีถ่ายในลง TikTok
โอ้ลง TikTok
แต่ถ่ายกูลงครึ่งเดียว
ถ่ายติดตะเกีย
สวย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตาถึงนะคะ
เออ เออ อย่าลืมซื้อกาแฟฉันด้วย
อ่า อย่าตึง
ผู้ชายดีมาก
อืมตายแล้วคันแล้วหนึ่ง นี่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  MadamPam ชอบสองแสนห้าอะไร
ตีนเลยกระเทยชัวร์
มึงคิดว่ากูใส่ตีนสี่สิบหรอเปล่าสี่สอง
แม่ก็ ก็เอานิ้ว
ข้างหน้านิ้วหนึ่งข้างหลังนิ้วหนึ่งเอาเอานิ้วก้อยเอาไว้นอกรองเท้า ความเป็นกระเทยอ่ะเข้าใจไหมคะเรามาหาพัดนะคะแต่ตอนนี้เจอแล้วค่ะตุ๊กตาผีลูกกอกไล่ฝน
แม่เอาสักอย่าง
เอา
ไล่ฝนมันญี่ปุ่นลูกกอกมันเมืองไทย
ดูสิขนตายาวกว่ากูอีก
เออฉันไม่น่าฉันไม่น่าให้เธอเชิญพี่ล้านนามาเลยอ่ะคนเวียดนามเขานึกว่าผัวเมียกัน
ทำไม
ว้ายคนลุก
ปิดผี ปิดผีบ่ได้กา
ตายแล้วสาบานหน้าไฟก็ตายเปล่า
นี่
How much?
This one the set of six.
อ่าอ่าจะซื้อแล้วซื้อไปฝากผู้ชายนะคะห้อยมอเตอร์ไซค์
เพราะว่าผู้ชายแว้นคือเป้าหมายของเรา
คือเป้าหมายของร้านนานนะคะเครื่องคิดเลขซื้อที่ไหนอะ
สองร้อยแปดสิบ
เออ
เอ อ
Four six.
ซิก
Yeah, four six. One, two, three, four, five, six.
เออคุณนับถูกโอเค โอเคหกอันสองร้อยแปดสิบมาตามหาพัดฉันจะไปรำพัด
นี่ว่าจะซื้ออยู่แต่ว่ากลัวแม่ที่บ้านด่า
ว่า ทำไมอ่ะ
จะได้มึงมาซื้อที่สันกำแพง
ซื้อที่สันกำแพงก็ได้กามึงจะมาซื้อถึงเวียดนาม
แบรนด์อะไรเนี่ย
คริสเตียนดีออ
เขามีดีไซน์นี้ด้วยเหรอจ๊ะ
limited edition เออสวย ไอ้ไอ้กูเข้าไปข้างในโอเค เออเข้าข้างใน อ่ะแล้วบทพรีเซนเตอร์สาว หล่อนหายไปไหนมาหายไปไหนมา
เขาบอกว่าออกมาออกมาจะถ่ายรูป MadamPam
เป็นไงล่ะช็อตใหม่แล้วหนึ่ง
นี่นะต้องมีการตบกันเกิดขึ้นละ
ตอบแล้วแหละเมื่อวานคุณวิทย์ซื้อมาอันละห้าหมื่น
อ่า
โอเคหกหมื่น
โอ้ยแพงค่ะ
โอเคห้าหมื่น because you สวยโอเค
ห้าหมื่นโอเค อ๋อให้เพราะสวยโอเค สี่อันลดได้อีกปะ
No no ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเลือกก่อนมึงเลือกเองอะไรเนี่ย ขอเลือกหน่อยค่ะ
สิบอัน
เอาไปทำอะไรคะ
อะไรนะ
เอาไปทำ
นี่
นี่นี่นี่แล้วอันนี้ how much
อันนี้แพงนะคะ
อันนี้แพง
อันนี้แพงนะคะเออดูหน้าตากูไม่มีปัญญาซื้อเด๋
โลด
หกอันเนี่ยลดได้นะแล้วก็แสนแบบหมื่นดองหกอัน
อ่า
แต่แปดหมื่นดองเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบบาทหอ
แพง
ไม่แพง
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
โอ้ รูปหัวแล้ว
แม่
นางป้ายนางปาดของจริงเออ
เออ นางรูปนะ
นางรูปนางรูปตำนานนางรูปมีหลายอันนะคะอันนี้เอาไขประตูบ้านได้เนี่ย
เอาไปเถอะ
อันนี้เวียดนาม famous เนี่ย
อ่า
เออเออเออ
นี่อันนี้ฮะ
เออ
โอเคสองชุด
เดี๋ยว โอ้อีนี่มันจะซื้อไม่ใช่ฉันเออให้มันเลือกก่อน
เออเออ นี่นะต้องดูเดินดูเรื่อยๆให้แม่เป็นคนต่อราคา
อ่า ไม่ชอบ
ชอบค่ะอันนี้สวยนี่
เออไม่ชอบ
อันนี้ชอบอันนี้สวยนี่
น โนไม่ชอบ อันเนี้ยสีเหลืองมีอีกปะ
สีนี้ดิ
ไม่เอากูจะเอาสีเหลือง ไม่เอาอันเล็กเอาอันใหญ่อะ big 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 เออไปหามาเร็วๆน่ะต้องหลาย
เออ
<laughs> อ่ะเล็กกว่า
No same ไม่เล็กกว่าแล้ว
กว่า
เออช่างแม่งอะเท่าๆกันแล้ว น่ะแพงไปเนาะ
โอ้
Ôi, từ sử cái anh lọt
สามแสนห้า
cái anh lọt đây.
สามแสนเลยนะ
สามแสนเลยนะก็เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสี่ร้อย
โอ้สี่ร้อยบาทแพง
หิน
เออ โนเซรามิก เซรามิกเถียงกูอีก อืมเกะสลักได้ยังไงไม่ใช่หินเซรามิก หิน ไม่ใช่ no no เซรามิก เออ
ภาษาใต้มาจากไหน
อ่ะก็มิกกัน
เท่าไหร่ขายได้
ห้าสิบบาท
ฮะ
หนึ่งอันหนึ่งแสนดอง
แสนห้ากัน
no
<laughs>
<laughs> ฮะ ให้เหรอ
เอ้ยอันละร้อยห้าสิบเลยนะ
แสนหนึ่งโอเค
อ่าถ้าแสนดองโอเคใช่ไหม
อ่ะมาแม่
มิวสิกวิดีโอเพื่อนรักแล้วนะมึง
รัก
ฉันเป็นแค่เพื่อนรัก
เนี่ยสรุปฉันเป็นคนหิ้วของเหรอ
เป็นคนหิ้วของจ้า
เออ
อ่ะเอานี้ไปด้วยจะได้เอาใส่รวมกันไปเลย
ได้
เออทำหน้าที่ให้หมด
ได้ค่ะนายท่าน
ค่ะได้ใครหญิง
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
ก็จ้างมาสามร้อยแล้วให้ถือของ
สองอันลดไหมสองอัน
นี่นี่สามอันสองแสน
เฮ้ย
สามอันเนี่ยสามอันเนี่ยสองแสน
สองแสนห้าสิบ
สองแสน สามอันสองแสน
โอเคได้ไหมอายุอันนี้สวยโอเคได้
ได้ใช่ไหม
ได้
โอเค number one เอาเลยหนึ่งอัน
เออ
แม่
อ่า
ทำไมแม่ลดอย่างนี้อ่ะ
เอากู มึงมึงก็รู้ว่ากูเป็นคน จัดไป
คุณหญิงเจ้าขา
ค่ะ
ดิฉันเอือดมากแล้วเจ้าขาตอนนี้
<laughs> ชะมอยชะมอยต้องทนนะลูก
แม่เราไปจากที่นี่ได้ไหมอ่ะ
แตกนะมึง แตกนะคะ
กลัว ทั้งราวไม่ได้นะ
จะเป็นมิชากังราวไม่ได้นะคะ
อ๋อเหรอ
สวยมาก
โอ้
โอ้ thank you ค่ะ สวยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พูดวัฒนธรรม
Like a bus.
อ่ะกูเหมือนรถบัสเหรอ เขาว่าอะไรนะ
ใหญ่เหมือนรถบัส
สวย อ๋อ ใหญ่เหมือนรถบัส
ใช่
โอเค thank you ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายชมหมดเลยให้กู
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกิมหยงแม่
เออ <laughs> ตลาดกิมหยงนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ยินเหมือนกันหรือเปล่า นางถามว่าเอากะปิไหม
เออเราก็หันไปเลยว่าเอ้าเขาขายกะปิให้แม่เหรอ
อ๋อ สรุปเป็นกาแฟ
คอฟฟี่
เอาจ่าไหม
ไม่เอาค่ะ
ซื้อของฝากค่ะ
อ๋อ ไม่ฝากใครค่ะ ไม่คบใครไม่มีเพื่อนค่ะ ไม่ชอบค่ะ
แรง
ขอบคุณนะคะ ถ้ากูคบคนเยอะ กูก็ต้องซื้อฝากเยอะ จบ
อ๋อก็เลยไม่มีคนคบ
ถูกต้อง เออ มึง ยาดอง ไม่ใช่เสือสิบเอ็ดตัว แต่เป็นตะขาบสิบเอ็ดตัว
โอ้
มีทั้งตะขาบและแมงป่อง
โอ้
กินแล้วโดไม่รู้ล้มแข็งไม่รู้ลืม
แต่ว่าไม่มีอันไหนหรอกที่ดูร้ายเพราะเราหันมาทางนี้ปุ๊บ
ทำไมอ่ะ อืมกูร้ายกว่า เพราะแม่เบี้ยกูใหญ่กว่างูในขวด อันนี้อร่อยเหรอ
ว้า อร่อยเหรอ
เอออ๋อแข็งแรง
ให้ผัวมาดามกิน
กินแล้วร้อง
ให้ให้ผัวมาดามกิน
เลยนะ เออ เอาไหมโดไม่รู้ล้อม
อ่าไม่เอา
อ๋อเหรอ
เพราะตอนนี้ล้มไม่รู้โดแล้ว
เจอมาดามล้างหน้าก็ล้มแล้วค่ะ
ไม่ไม่หรือว่าเราซื้อให้แม่แขก
แม่แก่เอาหม่อมเล่าผู้ชาย
สวย
ทักกูตลอดเลยจะให้กูซื้อละสิตังกูหมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสวย same same เทียนเออมิสแกรนด์ Yeah I am Miss Grand thank you
เวียนทุกถุยทิ้ง
อ่าเหวียนชุกจุยทิงอ่า
เออแถ้ม
โอ ย ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าควีนเทียนแต่นี่คือเทียนพรรษา
แถมนะคะได้แล้วขอบคุณค่ะ
กำ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวยใช่ไหมคะ เออสวยมานั่งแบบ I am Miss Grand เออ
Miss Grand Mom
Mom yes Miss Grand Mom Miss Grand Mom แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน แล้วแม่ค้าถามกูว่าไงว่าสวยซื้ออะไรไหม
ว่า
อันนี้ big size มีไหมคะ one size
วันไซต์จบข่าว
same same อ๋อ ใส่ได้
โอ้
สบายห้าแสนสามพันดองแปดร้อยบาท ซื้อฝากแม่ผัวดีกว่า เออ จ่ายนี่ตอนแรกกูจะซื้อชุดนี้ไปเหมือนแม่ครูแถวบ้าน
งานเกษียณแม่
งานเกษียณอายุ เออ จัดไปซื้อฝากแม่ผัวแม่ผัวจะไปงานแต่งวันที่สี่เออ
เออแล้วถ้าแม่ผัวบอกว่าซื้ออะไรมาให้เนี่ยเปรตจริงทำไงล่ะ
ก็เรื่องของแม่ ซื้อมาแล้วใส่ไม่ใส่ก็เรื่องของแม่
<laughs>
สำหรับวันนี้ก็พาทัวร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณหญิงท่าน
ทว่า เจ้าถ้าจะนั่งเสลี่ยงไปซื้อแกงห้อยนั่งเสลี่ยงไปซื้อแกงห้อยทีนี้มีไหม
ยังไงแม่มาที่นี่จอยไหม
ก็ถือว่าจอยนะสนุกดี
คนชมสวยหมดแต่ต่อด้วยคำว่า
ซื้ออะไรไหม <laughs> ซื้ออะไรไหมเออ
นี่ไงเขาเขาแถมให้เราอ่ะเออ
อ่าวันนี้เนี่ยกะว่าให้เราซื้อของ
แถมเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นมิสแกรนด์
เออมิสแกรนเราบอกแอบอ้างนะคะพี่ณวัฒน์บอกว่าแอบอ้างแล้วหนึ่งร้อนแล้วเนาะ
ตอนนี้เราเริ่มเอือดแล้วแม่
เอือดแล้วนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยต้องไปดูนะคะไม่ใช่ shimmer นะคะเหงื่อค่ะ
ไม่นึกว่าน้ำตกแม่กลางที่เชียงใหม่ ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
MadamPam มาเขาบอกสวยถ้าแม่แขกมาเขาจะบอกว่า
ยีดอก
เร็ว
<laughs> อะไรนะ
อะไรนะคะ
เร็ว
เร็ว
เออ
<laughs>
<laughs> งั้นลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ